นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายภาคภูมิ ภูมี นายอำเภอหล่มสัก นายสุกรี สนธิญาติ นายกเทศมนตรีตำบลตาลเดี่ยว ปลัดอำเภอหล่มสัก เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลตาลเดี่ยว สมาชิกอส.ร้อย อส.อำเภอหล่มสัก ฝ่ายปกครองตำบลตาลเดี่ยว ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเยียนราษฎรหมู่ที่ 8 ตำบลตาลเดี่ยว ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำในแม่น้ำป่าสักที่ไหลเอ่อล้นตลิ่ง กัดเซาะคันคูกั้นบริเวณริมแม่น้ำป่าสัก เข้าท่วมพื้นที่หมู่ 8 ตำบลตาลเดี่ยว ทั้งนี้ได้มอบหมายให้นายกเทศมนตรีตำบลตาลเดี่ยว จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระดับท้องถิ่น ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลตาลเดี่ยว เพื่ออำนวยการประสานงานในการบริหารจัดการดูแลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้น สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าสักในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสัก ระดับน้ำบริเวณฝายศรีจันทร์หมู่ที่ 4 ตำบลท่าอีบุญระดับลดลง ไหลผ่านยังสูงกว่าสันฝาย 0.10 เมตร ส่งผลกระทบในพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำป่าสัก ตำบลท่าอีบุญ ระดับน้ำบริเวณฝายริมแม่น้ำป่าสักฝั่งซ้าย หมู่ที่ 5 บ้านวังร่อง ตำบลห้วยไร่ ระดับน้ำลดลง 0.25 เมตร สูงกว่าสันฝาย 3 เมตร ระดับวิกฤตสูงกว่าสันฝาย 3.50 เมตร ระดับน้ำไหลเร็ว ระดับน้ำส่งผลกระทบในพื้นที่ตำบลบ้านไร่ ตำบลสักหลง พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักบางส่วน ระดับน้ำบริเวณสะพานตาลเดี่ยว ระดับน้ำทรงตัวอยู่ในระดับ 9.40 เมตร ระดับน้ำเริ่มลดลง ระดับตลิ่ง 8.30 เมตร สูงกว่าระดับตลิ่ง 1.10 เมตร เขตเทศบาลเมืองหล่มสักมีน้ำล้นตลิ่ง และลอดออกทางระบายน้ำในพื้นที่ริมตลิ่ง ฝั่งเทศบาลเมืองหล่มสัก เขตเทศบาลตำบลตาลเดี่ยว หมู่ที่ 8 4 และ 7 ได้รับผลกระทบจากน้ำแม่น้ำป่าสัก ไหลเอ่อล้นตลิ่งกัดเซาะคันคูเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร จำนวนประมาณ 200 ครัวเรือน ทั้งนี้เทศบาลเมืองหล่มสัก เทศบาลตำบลตาลเดี่ยว ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหล่มสัก สมาชิกอส.ร้อย อส.อำเภอหล่มสัก 4 ได้จัดชุดเฝ้าระวังและให้การช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้กับราษฎรที่ประสบภัย อำเภอหล่มสักณเวลานี้ในพื้นที่อำเภอไม่มีฝนตก ได้แจ้งกำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ได้เตรียมความพร้อม บุคลากร เครื่องจักรกล สาธารณภัย รองรับสถานการณ์เพื่อให้พร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมง และได้แจ้งเตือนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำป่าสัก รวมถึงลำน้ำสาขา ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ขนของขึ้นสู่ที่สูง และให้เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำป่าสัก และลำน้ำสาขาตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงติดตามข่าวสารแจ้งเตือนจากทางราชการ เฝ้าระวังอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง